ครับวันนี้ก็จะมาเชิญชวนทุกท่านนะครับได้โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะนะครับซึ่งแอปพลิเคชันหมอชนะนั้นขณะนี้ผมเองนะครับก็ได้โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับในวันนี้ณเวลาที่บันทึกเทปนะครับ ความเสี่ยงต่ำนะครับเป็นสีเขียวขึ้นมานะครับซึ่งก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวพระนครศรีอยุธยานะครับทุกภาคส่วน ได้ช่วยพร้อมใจกันโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะนะครับโดยเฉพาะท่านที่มีสมาร์ทโฟนนะครับจะราคาถูกราคาแพงไม่เกี่ยงนะครับโหลดใช้ได้นะครับซึ่งการโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะเนี่ยจะช่วยทำให้เราจะรู้นะครับกิจกรรมของตัวเองนะครับโดยเฉพาะการที่เราอนุญาตให้แอปพลิเคชันนั้นเข้าถึงระบบ gps ของเราได้นะครับเราก็จะติดตามได้นะครับแล้วก็ถ้ายิ่งเราใช้มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นฐานข้อมูลใหญ่นะครับที่ทำให้ นำไปสังเคราะห์ว่าเราเข้าไปพื้นที่เสี่ยงหรือไม่หรือว่าในกิจกรรมต่างๆหรือมีผู้คนที่มาอยู่ใกล้ชิดเราเนี่ยเขามาจากพื้นที่กิจกรรมเสี่ยงหรือไม่มันก็จะเตือนเราได้นะครับแล้วก็จะเป็นประโยชน์ในการสอบสวนโรคต่อไปนะครับทุกท่านได้ช่วยกันพร้อมใจนะครับใช้แอปพลิเคชันหมอชนะนะครับเพื่อเป็นเครื่องมือนะครับในการควบคุมโรคแล้วเราจะควบคุมโควิด สิบเก้า นะครับให้อยู่ในขอบเขตที่เราป้องกันได้นะครับถ้าพวกเราพร้อมใจกันซึ่งก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งนะครับนอกจากมาตรการเรื่อง ดี เอ็ม เอช ที ที นะครับที่จะต้องทำพร้อมๆกันไปนะครับแต่เครื่องมือของหมอชนะจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยในการสอบสวนโรคติดตามโรคและก็ควบคุมติดตามกิจกรรมของเราได้อย่างดีครับ ผู้ว่าโหลดแล้ว คุณโหลดหรือยังแอปพลิเคชันหมอชนะ
โหลดแล้วค่ะ โหลดแล้วค่ะ
โหลดแล้วค่ะ